ได้ยินแต่เสียง บนยอดสักนะ เสียงอยู่บนยอดสัก เงียบไปแล้ว เราเรียนเสียงสัตว์ได้นะ เดี๋ยวตามไปดูตัว ลวดเอาผักไปให้ไก่ ตามไปดูตัวนก ได้ยินแต่เสียง โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว บินลงตรงนี้ โอ้ เสียงตัวนี้เอง ไปดู ไปดู ตามไปดู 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 ค่อยๆ ย่อง ค่อยๆ ย่อง ค่อยๆ ย่อง เราต้องลองนะเนี่ย เห็นตัวเขาอยู่มุมหลัง จักจั่นเลไล จักจั่นเลไล ได้ยินเสียงแล้ว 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 ตามไปดู ตามไปดู ขอตามไปดูหน่อย โอ้ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา แปลกว่ายประทุมมาอยู่ไวๆ ตามไปดูเสียงนกก่อนนะครับ ตามดูเสียงนกก่อนนะครับ นี่ไปแล้ว รอเขาร้องอีกที ธรรมชาติ เรียกกองไพร โอ้นี่เลขมงคลของรถท่านชาวฝรั่ง ท่านให้รางวัลนะเนี่ย ครั้งก่อนนี่ท้ายที่หนึ่งเต็มๆนะครับแต่กลับ วันนี้ไม่แน่อาจจะมาตรงนะครับดูเอาเองนะครับ คราวแล้วก็เคยพูดไว้ ใช่จริงๆ ขอผ่านนะครับ ขอแอบดูนกก่อน เลยต้องผ่านมา ขอย่องย่องมาหน่อย ต้องการเห็นตัวเขาครับ อยู่ในโพรงต้นไม้นี้ โพรงต้นไม้สักของเรานี่เอง ขอดูตัวจะสักวันเถอะ วันนี้ได้หยุด ได้โอกาสอันดีครับ ขอย่องไป ไปค่อยๆ ไปแรงไม่ได้ ไปแรงเดี๋ยวก็ตกใจ จะบินไปซะนี่ จะอดได้เห็นตัวเลย ค่อยไปค่อยๆไป ขอผ่านร่มไม้ใบหม่อนไปก่อน รอดปะ ยังไม่ได้ปกขึ้นดี ตัวอยู่ไหนไม่รู้ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง ตัวอยู่ไหนไม่รู้นะครับ เพลงที่บ้านท่านชาวฝรั่ง กล่อมเบาๆนะครับฟังเอานะครับ เงียบไปแล้ว โอ้บินไปนู่นแล้วครับ โอ้บินไปแล้วครับ บินไปนู่นแล้วโอ้ บินไปนู่นแล้วนะครับ เขารู้ตัวเขาบินไปแล้ว โอ้เสียดายเสียดาย ไม่ได้เห็นตัวดีๆได้ยินแต่เสียง โอเคแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวอุ่นเครื่องเจ้าข่าวดีๆวันนี้ครับเช้านี้ เดี๋ยวคงต้องกลับไปเอา ถุง ผัก ให้ไก่อีกครั้งครับ ก็วางไว้ ก็ตามเสียงนก กูกีฬาอยู่ เลยไม่ได้กำมาด้วย ไง เด็กๆอยู่กันครบไหมนี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ติ๊กน้อย ติ๊กน้อยเอ้ย โอ้เจ้าออกมาอยู่ข้างนอก ระวังหมาระวังแมวเด้อเจอแมวใจดุดุมันกัดเอานะเฮ้ย แต่แถวนี้ยังดีมันยังไม่มี แมวตัวใจร้าย เดี๋ยวต้องดันตัวนี้ไว้ ไม้มันแอ่นตกลงมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ข้ายังไม่ได้เอาผักมาด้วย อาหารก็มีอยู่หรอก โอ้ขอดู ไข่ โอ้เขาไข่ไหมนะครับ โอ้ได้4 ฟองละ เฮ้ย เดี๋ยวต้องหา หญ้ามาให้กรองให้เขาก่อน เพราะช่วงนั้นเจ้าน้องใหม่ไข่ใหม่ก็เลย เอา ใย เศษใบไม้ออก เดี๋ยวต้องเอามาลองให้เขาใหม่แล้วครับ อันนี้เจ้าปีใหม่นะครับไข่เจ้าปีใหม่ ไข่ได้ กี่ฟองเนี่ย5 ฟองแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเขาทำแต้มได้5 ฟองนะครับเช้านี้ วันที่22 เมษายน 2566ครับ เดี๋ยวจะหา เศษ ใบไม้ มาลองให้เขาได้อบอุ่น นี่เขารีบด่วน เลยไข่ไปก่อน ครับ หาเจ้า ปีใหม่ ไข่ได้5 ฟองแล้วลูก โอ้ไข่ยังไม่ลองให้เลย ไม่ลองรังให้เลยอ่ะ แล้วลูกเจ้าน้อง ใหม่ไปไหนหมดนี่ ฮะ เอาไปไหนหมดไม่เห็นร้องสักอีบสักแอปเลยอ่ะ โอ้ไปไหนหมดนี่ลูกเอ๊ะ เฮ้ยไปไหนหมด ขอดูหน่อยดิ ตามหลืบตามโพรงก็ไม่เห็น เสร็จแมวไปแล้วละมั้งนี่ โอ้ยตายตายตาย ผลสุดท้าย ไม่เหลือสักตัวนึง เอ้า หรือว่าแมวมา กัดกินหรืออะไรมาสัตว์อื่นมากัดกินนี่ ซากก็ไม่เห็น เอ้าแปลกละแปลกละ โอ้ โอ้มาลงน้ำโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย จ๋าไว้ที่สูงละ โอ้เห็นซากอยู่นี่ครับ ตายตกน้ำเนี่ย เป็นดูจังโอ้เดี๋ยวเอาไปฝังให้โอ้ยเนาะว่าอุตส่าห์ไว้ที่สูงแล้วน้ำนี่ จะวาง ความคิดว่าเอาไว้ที่สูงให้ จะได้ไม่ ลงตกน้ำ ในที่สุดก็ตายตกน้ำตอมแจมตุก ไปดีเท่าไหร่ ข้าก็ระวังป้องกันให้เจ้าแล้ว จะเอาไปฝัง นี่ก็คงจะต้องเอาเป็น ตอกอาหารอ่ะ โอ้เดี๋ยวเอาไปฝังลูกเอ้ย โอ้ยนายเอ็นดูฮะ ด้วยความไม่ประสีประสา ขึ้นปีนมากินน้ำตายตกน้ำไปละ สาว่าเอาไว้ให้ที่ต่ำๆนี่ จะได้ปลอดภัยจาก จมน้ำ โอ้ยบาปกรรม ไปดีมีสุขทะลุเอ้ย บุญของพวกเจ้าก็ได้แค่เกิดมา ไม่ได้เติบใหญ่ละ หมดเลยไม่เหลือสักกระตัวหนึ่ง เลยไม่เหลือสักกระตัวหนึ่ง จะว่าวางแผนไว้ให้กินที่ต่ำๆนี้ละ เรียบร้อยครับ โอ้ ฮะ เนี่ย นี่ก็อยู่นี่อีก โอ้ สี่ตัว โอ้ ถึงว่าไม่ได้ยินเสียงร้องสักแอะ เป็นว่าเขามาตายตกน้ำใน ก็อุตส่าห์ว่า ใส่ เลยไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยลูกเอ้ย ลูกเจ้าไม่เหลือเลย หมดเลย 11 ตัวไม่เหลือสักกับตัวหนึ่ง โอ้โห เอ็นดู เอ็นดู นะ โอ้ เสียใจเด้อนี่ มาลงในก๊อกน้ำอุตส่าห์อยู่สูงนะ เฮ้ย เป็นผลเสียฮะ โอ้ ไปดีเถอะเจ้าเอ้ย ลูกเอ้ย น่าสงสารจัง มาดูเช้านี้วันที่ 22 เมษายน 2566 เห็นลูกไก่ของเจ้าน้องใหม่ ตายเรียบตกน้ำตอมแตมครับ ตาย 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 สาว่าอยู่ไว้สูงแล้วนี่ นี่ นี่ เดี๋ยวเราต้องแปลนใหม่ละ ต้องเอาความคิดใหม่ น้อย เอ็นดูจังเลย ตายหมดแล้ว เดี๋ยวไปฝังครับ ไปฝังครับ โอ้ย ไปดีเถอะลูกเอ้ย บุญเจ้ามีมาแค่นี้ ไข่เอาใหม่นะลูกนะ ฮะ น้องใหม่ ไข่ใหม่นะเจ้า ไม่เหลือสักตัวเลยอ่ะ เรียบหมดเลยลูกเอ้ย ไข่เอาใหม่ นะ ไข่เอาใหม่ พากันฟูมฟัก ไข่เอาใหม่ ข้าก็ช่วยได้เต็มที่แค่นี้แหละ ช่วยอะไรไม่ได้มากกว่านี้